เออรถบินของ จีนกับญี่ปุ่นเนี่ยโอ้พัฒนามาใกล้เคียงกันเลยนะเพราะญี่ปุ่นเนี่ยเรียกว่าเก่งเรื่องรถยนต์เนี่ยมาก่อนจีนนะแล้วก็มีการพัฒนารถบินมาได้ด้วย ขณะที่เดียวกันในจีนเนี่ยเก่งเรื่องเทคโนโลยีนะ <laughs> เรื่องเทคโนโลยีเรื่องอะไรเนี่ยแล้วมีโอกาสที่จะทดลองได้มากกว่าเพราะพื้นที่เยอะกว่ามีคนเยอะกว่านะฮะแล้วก็มีสถานที่เหมาะที่จะใช้ในการทดลองได้มากกว่า จีนกับญี่ปุ่นประเทศไหนจะ เก่งจะเป็นผู้นำในเรื่องการตลาด รถบินบ้างอาจารย์สมภพครับ
อ๋อครับก็รถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ธรรมดารถยนต์ อี วี หรือรถบินเนี่ย
ครับ
จะเป็นหัวใจหลักเลยที่จีนจะพังงาดขึ้นมาเป็นผู้นำของโลก นะ
ครับ
ผมบอกได้เลยว่าเทคโนโลยีสองตัวที่จีนจะให้ความสำคัญอย่างมากนะฮะ หนึ่งก็คือเรื่องของรถยนต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถยนต์ อี วี แล้วก็ตามด้วยรถรถบินอ่าที่กำลังจะตามมานี่นะฮะ
ครับ
สองก็คือ Green Technology นะครับเทคโนโลยีที่เน้นย้ำเรื่องการ
อืม
รักษาสิ่งแวดล้อมแก้ไขปัญหาเรื่อง climate change อะไรทั้งหลายนี่นะฮะ
เทคโนโลยีสีเขียว
ลดไอ้ carbonization อะไรทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้พลังงานทดแทนนะฮะเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมหรืออะไรต่ออะไรพลังงานน้ำไฮโดรเจนอะไรทั้งหลายนี่นะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จีนพัฒนาไปไกลมากแล้วก็มีความได้เปรียบ ตลอดทั้งห่วงโซ่อุปทานนะที่ทำให้มีความได้เปรียบในแง่ของการบริหารต้นทุนนะครับแล้วก็ยังมีตลาดที่ใหญ่โตในจีนมารองรับด้วยนะบางคนบอกเอ๊ะทำไมผมไม่พูดถึงเรื่องของดิจิทัลเทคโนโลยี
อืม
ซึ่งจีนให้ความสำคัญอย่างมากอย่างที่เรารับรู้กันอยู่ในขณะนี้นะฮะ
ครับ
แต่เราก็เห็นแล้วว่า ดิจิทัลเทคโนโลยีของจีนเนี่ย จะมีการพัฒนาในจีนที่มากและรวดเร็วอย่างมากนะเมื่อเทียบกับประเทศส่วนใหญ่ในโลกนะฮะนะครับ แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยจีน go inter ได้ยากลำบากไง นะ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นการ go inter แบบ การ ร่วมมือกันทางด้านไอไอห่วงโซ่อุปทานนะฮะเช่นเรื่องของ
ครับ
supply chain เช่นเรื่องของปัญหาเรื่องเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยนะฮะตอนนี้จะไปซื้อเทคโนโลยี ที่สำคัญสำคัญ ก็ยากลำบากมาก ซื้อเครื่องมือผลิตชิป นะครับ เอ เอสเอ็ม
ไม่ได้
แอล ก็ก็ก็มีปัญหาในการขายให้จีน
ครับ
ถึงแม้ว่าตอนนี้ก็ออกมาเริ่มเริ่มออกมาบ่นแล้วนะครับว่าว่าตลาดจีนหายไปเนี่ยก็สร้างปัญหามากอะไรต่างๆมากนะฮะแล้วก็เริ่มพูดถึงว่าความสำคัญของเซมิคอนดักเตอร์มันเป็น global supply chain นะอย่างแท้จริงนะ
อืมครับ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยจีนก็คงจะยากลำบากแหละและข้อสำคัญคืออะไรครับ อย่าว่าแต่ในแง่ในแง่ของ supply side เลยในแง่ของ demand side เนี่ย ถามว่าพอจีนมีเทคโนโลยีที่ดีนี่นะครับคุณจะออกมาสู่นอกประเทศได้ง่ายๆไหม
โอ้ยากเหมือนกันนะ
นะครับ เราไม่ดูเราไม่ต้องดูว่าเราดูกรณีของหัวเว่ยหัวเว่ยเนี่ยมันสุดยอดแค่ไหนในแง่ของเทคโนโลยีใช่ไหมฮะ
ครับ
เราดูมือถือหัวเว่ยเนี่ยเป็นตัวอย่างเลยใช่ไหมครับกำลังจะ พังอาจขึ้นมาเป็นแชมป์หมายเลขหนึ่งของโลกเนี่ยแทนที่ทั้ง แอปเปิลแล้วก็ซัมซุงนะฮะนะครับปรากฏว่าในที่สุดแล้วก็เป็นไงครับ ก็ก็ถูกถูก
ถูกเบรก
ถูกล็อกกรอบอย่างทั้งหมดสภาพในในการขายในในในตลาดโลกนะฮะต้องถอยกลับไปที่จีนแล้วก็มีตลาดจีนเป็นตลาดหลักของตัวเองใช่ไหมฮะ
ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยอุตสาหกรรมสองตัวนะจำไว้เลยนะครับก็คือหนึ่งอุตสาหกรรมว่าด้วย green technology ในด้านต่างๆนะครับและสองก็คือนะครับอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของ รถยนต์ นะครับ
อืม
จะเป็นสองเรื่องนี้แหละครับที่จีนจะพังงาดขึ้นมาอย่างอย่างมีนัยยะสำคัญ แล้วการเดินทางไป
อุตสาหกรรมสีเขียวกับอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยนะที่จะ
ครับ
รถยนต์จะมีบทบาทสำคัญ
ใช่ครับ
ครับ
สองตัวนี้จะเป็นตัวเป็นสองอุตสาหกรรมและก็สองเทคโนโลยีหลักที่จีนจะออกมาปฏิสัมพันธ์ทางสากลนะครับ และข้อสำคัญคืออะไรครับไอ้การเดินทางไปเยอรมนีครั้งล่าสุดเนี่ยนะฮะ
ครับ
สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่ได้ใส่ใจแต่ผมเห็นแล้วผมให้ความสนใจมากนะ
อะไรครับ
ก็คือหน่วยงาน ขนาดใหญ่ของจีนที่เหมือนกับหน่วยงานการวางแผนและปฏิรูปแห่งชาตินะฮะ ครับก็คือ The National Development and Reform Commission นะ เอ็น ดี อาร์ ซี นะครับซึ่งทำหน้าที่คล้ายๆสภาพัฒน์เรานี่แหละนะครับแล้วก็เป็นหน่วยงานใหญ่ระดับกระทรวงชั้นนำเลยนะฮะนะครับปรากฏได้เป็นไงครับ ไปทำอะไรครับไปทำ Statement of Intent ก็คือบันทึกความตั้งใจนะไอ้นี่ไม่ใช่
อืมบันทึก ครับ ไม่ใช่เอ็มโอยู
บันทึกความเข้าใจอย่างเดียวนะครับไม่ใช่เอ็ม
ครับ
โอ ยู นะครับนะไอ้นี่มันยิ่งกว่า
ครับ
เอ็ม โอ ยู นะครับคือ Statement of Intent ก็คือบันทึกความตั้งใจ
อ๋อ
กับใครครับ
อ๋อไอ้ state นั้นหลายคนจะไม่ไม่เข้าใจเดี๋ยวจะงงกับ เอ็ม โอ ยู เราได้ยินกันบ่อยๆ เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ ยู ตอนนี้ดังมากๆแต่ไม่ไอ้นี่ไม่ใช่อันนี้มันเป็นสำคัญกว่ามีมีน้ำหนักมากกว่าอย่างนี้ดีกว่าอาจารย์ใช่ไหมครับ
เอ็ม โอ ยู ตอนนี้มหาวิทยาลัยต่างๆในเมืองไทยไม่มีตู้เก็บนะ เอ็ม โอ ยู ที่เซ็นไปแล้วนี่นะครับ
อาจารย์ เอาตายอาจารย์พูดอาจารย์บอก
ครับ นะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้ ลงทุนเรื่องหาตู้เก็บ เอ็ม โอ ยู เนี่ยโอ้โหต้องใช้เงินมากมายมหาศาลเลย
โอ้โหอาจารย์
เพราะมันเซ็นกัน เกือบเกือบทุกอาทิตย์เกือบอาทิตย์หนึ่งหลายๆหนก็ไม่รู้ต้องกี่แห่งต้องกี่แห่งนะครับจนไม่มีที่เก็บแล้วแต่ถามว่ามันได้มรรคได้ผลอะไรต่างๆมาเซ็นแล้วคือบางเซ็นแล้วมันพอดีไม่ได้เจอหน้ากันอีกเลยนะครับนะ
โอ้ครับ ครับ โอ้ครับ
ครับแต่ว่าไอ้ Statement of Intent เนี่ยที่
เป็น
ที่หน่วยงานสภาพัฒน์คล้ายๆสภาพัฒน์ของจีนก็คือเอ็นดี
ครับ
อาร์ ซี เนี่ย
ครับ
ไปเยอรมนีครั้งนี้เขาไปเขาไปเซ็นกับใครครับโอ้โหนี่น่าสนใจมาก
อ่าเซ็นกับใครครับอาจารย์
กลุ่มแรกที่เขาให้ความสำคัญที่สุดเป็นยุทธศาสตร์เลยก็คือไปเซ็นกับบรรดาอุตสาหกรรมรถยนต์ยักษ์ใหญ่ของเยอรมนีครับ
โอ้
นี่หน่วยงานรัฐระดับวางแผนประเทศเนี่ยไปทำ State of Intent เนี่ยนะครับกับบริษัทยักษ์ใหญ่ของเยอรมนีเช่นอะไรครับ
ครับ
ไปทำกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไปทำกับ
อืม
Mercedes-Benz
ครับ Mercedes-Benz
นะครับแล้วก็ไปทำกับ Volkswagen
ครับ
นะครับนี่คือสามยักษ์ใหญ่ของบริษัทเยอรมันที่เป็นบริษัทชั้นนำของโลกใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็เรียกว่าไม่ได้ด้อยกว่าใครในโลกเลยไอ้สามบริษัทเนี่ยนะฮะยิ่งเบนซ์เนี่ยคุณ ใช้รถยนต์ที่เป็นพรีเมียมเนี่ยคุณก็เบนซ์เนี่ยอยู่ในระดับหน้าเลยใช่ไหมครับนะ
ครับ
นะครับแล้วก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็เช่นกันใช่ไหมครับนะเป็นไงครับปรากฏว่าเขาไปทำ
ครับ
Letter of Intent ว่าจะร่วมกันพัฒนาทางด้านการ research นะฮะทางเรื่องของนวัตกรรมนะเนี่ยด้าน innovation นะฮะแล้วขณะเดียวกันเนี่ยนะสิ่งที่จะเน้นย้ำอย่างมากก็คือบรรดา รถยนต์สมัยใหม่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถยนต์ที่ใช้ไอ้ไอ้ไฟฟ้าทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็น อี วี New อี วี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถบินนะเพราะรถบินคุณต้องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมครับนะ
ครับ
คุณจะไปเติมน้ำมันได้ไหมรถไอ้รถบินนี่นะครับนะนะนะครับอ่ามันคงมันก็คงทุลักทุเลมากกว่าการใช้ไอ้แบตเตอรี่ไฟฟ้าหล่ะใช่ไหมฮะฉะนั้นนี่คือ เอ็ม โอ ยู กลุ่มแรกที่หน่วยงานสภาพัฒน์ยักษ์ใหญ่ของจีนเนี่ยไปเซ็นด้วยนะฮะนะครับและอีกสองอุตสาหกรรมที่สำคัญมากคืออะไรครับ ก็คืออุตสาหกรรม Airbus ครับ
โอ
ปรากฏว่าปรากฏ
้
Airbus เนี่ยมันเป็นบริษัทร่วมของยุโรปใช่ไหมฮะ
ครับ
มีทั้งเยอรมนีมีทั้งฝรั่งเศสมีทั้งหลายชาติที่ร่วมกันหลักๆคือฝรั่งเศสใช่ไหมฮะ
เยอรมันฝรั่งเศส ครับ ครับ
แต่ว่าปรากฏว่าปรากฏว่า หน่วยงานของจีน ไปเซ็น Statement of Intent เนี่ยกับ Airbus ว่าจะร่วมมือกันพัฒนาไอ้ไอ้ธุรไอ้อุตสาหกรรมการบินยังไงนะอันนี้ก็เกี่ยวพันกับรถบินด้วยใช่ไหมครับ
โอ้ครับ อืม
นะมันก็เกี่ยวพันกับรถรถบินด้วยอย่างแน่นอนนะฮะ
ครับ
นะครับเพราะรถบินเนี่ยมันเกี่ยวพันกับหลายๆเรื่องนะฮะเอาเทคโนโลยีทางด้านเอ่อเรื่องของเฮลิคอปเตอร์เรื่องของโดรนเรื่องอะไรต่างๆแล้วก็เรื่องเรื่องของรถยนต์เนี่ยเรื่องของระบบเอ่อไอทีนี่นะครับนะเรื่อง
มันผสมกัน ครับ
เอ ไอ ทั้งหลายเนี่ยนะฮะรวมตลอดถึงเรื่องของไอไอ นะครับเรื่องของแบตเตอรี่ทั้งหลายเนี่ยนะมาใช้มามามาใช้ในการพัฒนารถบินใช่ไหมฮะนะครับและอีกบริษัทหนึ่งที่ไปร่วม ทำไอ้ statement of intent ด้วยคืออะไรครับก็คือ บัส ครับ นะก็บริษัทสารเคมีนะ
โอ้
เพราะว่าบัส
ทำไม
อ่า บี เอ เอส เอฟ เนี่ยบัสเนี่ยมันเป็นบริษัทสารเคมีที่ยิ่งใหญ่ของโลกเลยว่าได้ใช่ไหม
เออบาสอ่า ทำสารเคมีเก่ง เมื่อเมื่อก่อนนี้ทำไม่เมื่อก่อนนี้ทำไม่เทปเนี่ยฮะตลับเทปต่างๆเทปแคสเซ็ตเนี่ยอ่าบาสนะครับ
นะครับ นะครับ เพราะอะไรครับเพราะเยอรมนีแต่ไหนๆมาเขาเก่งมากเรื่องเรื่องอุตสาหกรรมเคมีใช่ไหมครับแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมแรกๆอ่าที่ทั้งที่เยอรมนีเยอรมนีเข้าไปลงทุนในจีนทั้งรถยนต์นะครับอ่าแล้วก็ทั้งไอ้ไอ้นะฮะทั้งไอ้ไอ้ไอ้สารเคมีเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมหลักเลยที่ที่เยอรมนีเข้าไปลงทุน
เก่งเรื่องนี้ครับ เยอรมันเก่ง
ในจีนมาแล้วไม่รู้กี่สิบปีและแม้แต่ Airbus เนี่ยก็ไปตั้งโรงงานผลิตไอ้ Airbus สามสองศูนย์นี่นะฮะ
ครับ
ที่เป็นไอ้ไอ้ไอ้ Airbus แบบแบบเดินตรงกลางสายเดียวนี่นะนะครับเป็นไงครับที่เทียนจินไปแล้วตั้งผมว่าร่วมยี่สิบปีแล้วล่ะใช่ไหมฮะ นะครับฉะนั้นเป็นไงฮะอันนี้คือสิ่งที่เป็นรูปธรรมนะครับว่าต่อไปนี้จีนจะลุยเรื่องอะไรลุยแน่ๆก็คือลุยเรื่องของไอ้รถยนต์นี่แหละนะครับและรถยนต์เนี่ยแน่นอนตอนนี้ที่แจ้งเกิดแล้วและทำท่าจะเป็นผู้นำโลกแล้วอย่างชัดเจนก็คืออุตสาหกรรมรถยนต์ที่ ใช้ไฟฟ้าทั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็นไฮบริด plug-in เรื่องอะไรก็แล้วแต่นี่นะฮะนะครับหรือว่า อี วี New อี วี อะไรทั้งหลายเนี่ย และตอนนี้จีนรู้ครับว่าถ้าจะให้ตลาด ของจีนพังงาดขึ้นมาเป็นผู้นำโลกได้เนี่ยตลาดจีนจะต้องเป็นตลาดนำร่องนะเพราะตลาดโลกเนี่ยมันยังไม่ได้มีความพร้อมพอนะ
อ๋อ ครับ
นะเพราะเราดูครับตลาดหลักๆของโลกอย่างในญี่ปุ่นในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ยังใช้รถยนต์ไฟฟ้าน้อยมากเลยใช่ไหมนะ
ครับ
นะครับของไทยเราเนี่ยน่าจะเป็นประเทศที่ใช้มากที่สุดในอาเซียนในขณะนี้แล้วก็ได้ข่าวว่าเป็นอันดับสี่ของโลกนะประเทศไทยนี่นะแพ้ไอ้รถยนต์
ครับ
อี วี นี่นะครับที่มียอดขายแล้วก็ยอดการผลิตด้วยนะนะครับเป็นไงครับจีนตอนนี้ขยายกันต่อการให้ความช่วยเหลือเรื่องลดภาษีหรือว่าให้ subsidy เนี่ยนะให้ subsidy เนี่ยต่อไปถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับนะ
โอ้
อ่าคือจีนก็มันจะสิ้นสุดในในในสิ้นปีเนี่ย
ไป
จีนให้ถึงคันละ สามหมื่น หยวนครับ นะแบ่งกันลดหย่อนภาษีให้
โอ้ เยอะนะ เป็นแสนนะครับ
แสดงว่าคุณซื้อรถยนต์คันหนึ่งเขาลดให้คุณ แสนหกแสนเจ็ดอ่ะ
เออแสนโอ้เยอะนะแสนกว่าบาทนะครับ
คันหนึ่งที่เป็นบาทนี่นะ อันนี้มันก็คงจะจูงใจอย่างมากเลยใช่ไหมฮะนะที่นำไปสู่ทำทำให้คน
ครับ
ซื้อรถยนต์
ก็ Green Tech
อีวี มาใช้นะครับ
ครับ
ก็เห็นไหมฮะฉะนั้นเราก็เห็นว่าถ้ามันมีความพร้อมของไอ้เทคโนโลยีต่างๆนี้แล้วเนี่ยการผลิตรถยนต์ที่บินได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกเลยนะเพราะอะไรครับเพราะว่าไอ้ flying car หรือว่ารถยนต์ที่บินได้นี่นะครับ ซึ่งเขาคาดว่าภายในอีกสิบกว่าปีข้างหน้าคือ สองพันสี่สิบ เนี่ย จะมีมูลค่าตลาดถึงหนึ่งล้านล้านเหรียญสหรัฐครับ
โอ้
ไอ้รถยนต์บินได้นี่นะ
ครับ
แล้วถึง สองพันห้าสิบ อีกประมาณสักยี่สิบ เจ็ดปีนี่นะฮะมันจะมีมูลค่าถึงเก้าล้านล้านเหรียญสหรัฐ
โอ้
โอ้โหมันขึ้นมาแปดเก้าเท่าจากจากเพียงแค่สิบปีหลังจากปีสองพันอ่า สองพันสี่สิบนี่นะฮะนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นไงครับแล้วผู้ที่จะเป็นผู้นำของโลกนะฮะ สองชาติครับ ชาติแรกที่น่าจะมี market share มากที่สุดก็คือสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ๋อ อเมริกาก็มีเหมือนกันนะครับ
นะครับอเมริกาก็ให้ความสำคัญมากในขณะนี้นะฮะอ่าแล้วจีนก็จะมี
ให้ความกัน ครับ
market share ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ คือสองชาตินี้จำไม่ง่ายเลย
โอ้ครับ
<laughs> ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ว่าก็อย่าได้มองข้ามญี่ปุ่นเป็นอันขาด
อ้าว ทำไมอย่างงั้นอะ
เพราะญี่ปุ่นก็พัฒนาอย่างมากในขณะนี้ไอ้ตัวนี้นะครับเพราะว่าญี่ปุ่นเอง เพราะอะไรครับเพราะว่าที่จีนพัฒนาได้มากและรวดเร็วเนี่ยและจีนเนี่ย จะมีมาตรฐานว่าด้วยรถยนต์บินได้เนี่ยนะและสามารถใช้ได้ในเชิงพาณิชย์เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า
อ๋อ กำลังจะมี
นะครับ
กำลังจะมีกฎหมายระ
ก็คือสองปีข้างหน้านี้แล้วนะครับนะ
ครับ
ที่มี standard ออกมานะครับนะ
ครับ
ให้คุณจดทะเบียนได้ต่างๆได้เนี่ยและข้อสำคัญคิดว่ามันน่าจะ popular มาก นะในเมืองใหญ่ๆนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันนอกจากมันมีมันสามารถแก้ไขปัญหาไอ้จราจรติดขัดได้อย่างมากแล้วเนี่ย
ครับ
มันยังถูกกว่าการใช้คอปเตอร์เนี่ยไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า เท่า นะ
อืม
นะก็คือรถยนต์บินได้นี่นะแล้วมันก็สามารถเวลาคุณลงมาบนบนถนนคุณสามารถผูกปีกได้ใช่ไหมฮะอ่าแล้วก็กลายเป็นรถยนต์วิ่งได้ด้วยใช่ไหมครับนะคือมันค่อนข้างจะเป็นอ่าเป็นรถยนต์อเนกประสงค์ล่ะนะนะครับเป็น
ครับ
multi-purpose ใช่ไหมฮะนะครับ
ครับ
และข้อสำคัญประเทศนะประเทศที่มันมีความเชี่ยวชาญแล้วก็น่าจะได้เปรียบในการผลิตรถยนต์ที่เป็นบินบินได้เนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติยังไงครับถ้าเราลองมาช่วย
เอออะไรบ้างครับ ดู
หนึ่งคุณจะต้องมีอุตสาหกรรมโดรนที่ยิ่งใหญ่
อืม
เพราะโดรนเนี่ยมันก็เกือบจะเป็นรถยนต์บินได้อยู่แล้วใช่ไหมครับไอ้ไอ้ไอ้โดรนนี่นะทุกวันนี้มันก็บรรทุกของ
ครับ บางคนขึ้นไป ไปโหนไปขี่ได้
ต่อไปมันก็บรรทุกคนได้ด้วยแหละใช่ไหมฮะนะ
ครับบรรทุกคนได้ครับ
ครับตอนนี้มันบรรทุกของได้เป็นห้าสิบกิโลร้อยกิโลเลยใช่ไหมฮะนะครับ
ครับ
นะครับที่ที่สามารถบรรทุกได้แล้วเนี่ย
เนี่ย
ฉะนั้นพอคุณไอ้ flying car หมายถึงครับมันเป็น พูดเป็นภาษาอังกฤษทางเทคนิคมันคือ vertical flight
อืม
การขึ้นลงทางดิ่งครับ
ครับ
นะเพราะไอ้คอปเตอร์เนี่ยที่มันได้เปรียบกว่ากว่าไอ้เครื่องบินในในหลายๆโอกาสนี่นะฮะในหลายๆสถานะเนี่ยก็คือมันเป็น vertical flight ไง
มันมันไปทางดิ่งได้
มันสามารถขึ้นลงทางดิ่งได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งทำให้บริหาร space ได้บริหารอะไรต่างๆได้คุณไม่ต้องไปใช้ลานบินที่ยาวเป็นไม่รู้กี่ร้อยเมตรใช่ไหมฮะกว่าที่รถยนต์ก่อนกว่าที่เครื่องบินจะบินได้นี่นะครับกว่าคุณจะ
ครับ
take off แล้วก็แล้วก็อะไรทั้งทั้งหลายนี่นะนะครับ ครับฉะนั้นแล้วเนี่ยก็บอกเนี่ยมันก็เลยกลายเป็น อุตสาหกรรมที่ ชาติต่างๆนะครับที่พัฒนาแล้วนะฮะและมีความพร้อมเนี่ยตอนนี้ก็ให้ความสำคัญมาก ญี่ปุ่นถามว่าทำไมเขาได้เปรียบ
ญี่ เอ่อญี่ปุ่นทำยังไง ผม ญี่ปุ่นเนี่ยน่าสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ แต่เดิมเขาเหมือนกับรถไฟฟ้ารถ อี ยู อี วี นี่ก็ดูทำแถว ทำช้าๆนะ ดูเนี่ยเหนื่อยๆนะฮะ แต่พอจะมามีรถ เอ่อ flying car เนี่ย เอ่อ ญี่ปุ่นกับ <laughs> ความสำคัญเนี่ย แล้วก็จะ จะมีเขาบอกว่าจะไปบินได้ในไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ย ญี่ปุ่นเขามีนโยบายไงครับอาจารย์
ใช่ครับ เพราะญี่ปุ่นเขาพลาดเรื่อง อี วี ไปแล้วไง
ครับ อ๋อ
ใช่ไหมเราจะเห็นเลยว่าอี
อ๋อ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 ครับอืมอืม
วีในญี่ปุ่นล้าหลังมากใช่ไหมฮะนะนะ
ครับครับ <laughs>
ไม่ว่าบริษัทไหนก็ตามเนี่ยก็คงเรียกว่าเรียกว่าแทบก็จะจะไล่ทันให้อ่าทันชาติชาติอ่า ได้ทันอย่างจีนหรือว่าชาติอย่างตะวันตกนะฮะนะครับ
ครับ
ยุโรปตอนนี้ก็พัฒนาไปมากเลยใช่ไหมก็คงเรียกว่าต้องใช้ความพยายามมากเลยล่ะนะแต่เขาเขาก็ไม่ได้ละทิ้งนะ
ครับ ครับ ครับ
เราไปดูโตโยต้าก็จะเห็นว่าขณะนี้ให้ความสำคัญและอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเขาจะใช้อะไรเขาจะใช้แบตเตอรี่ที่มีความมี
เออ
ประสิทธิภาพที่สูงมากก็คือ solid state battery นะ
อ๋อ ครับ
ที่พัฒนาที่โตโยต้าพัฒนามายาวนานนะครับ
ครับ
เพราะว่าแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยไอ้เทคโนโลยีทางด้านแบตเตอรี่เนี่ยญี่ปุ่นยิ่งใหญ่มากนะ
ต้องยอมรับญี่ปุ่น ครับ
พานาโซนิกก็ดีอะไรก็ดีใช่ไหมครับนะ
อ่า Panasonic
ครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ ฉะนั้น ญี่ปุ่นก็มีความได้เปรียบด้านเลยครับด้านของการมีอุตสาหกรรมรถยนต์ที่ establish มากๆอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าเขายังไม่ได้เน้นย้ำการใช้ไอ้รถยนต์ที่ใช้ไฟฟ้าเท่านั้นเองเขายังเป็นรถยนต์สันดาปภายในเครื่องยนต์สันดาปภายในเป็นหลักอยู่แต่มันต่อยอดได้ไม่ยากใช่ไหมครับแต่แน่ๆคือแล้วก็คือเขามีเทคโนโลยีทางด้านแบตเตอรี่เนี่ยที่ที่เก่งกล้าสามารถนะครั้งหนึ่งเป็นผู้นำเลยตอนนี้ก็ยังเป็นผู้นำอยู่ล่ะเพียงแต่ว่าตลาดในญี่ปุ่นมันเล็กไงมันก็เลยทำให้ทำให้โอกาสในการพัฒนาแต่ว่าญี่ปุ่นก็ไม่ได้ละทิ้งนะฮะ แม้ว่าในประเทศเนี่ยมันพัฒนาไม่ได้มากแต่ญี่ปุ่นตอนนี้ยกขบวนไปลงทุนในสหรัฐอเมริกาเลยอุตสาหกรรมแบตเตอรี่นะ
อ๋อ ครับ
ทุกค่ายนะครับตั้งแต่พานาโซนิกไม่รู้กี่ค่ายหรือกี่ค่ายใช่ไหมฮะนะครับ
ครับ
ฉะนั้นแล้วตอนเนี้ยถ้าถามว่า
เออทำไมญี่ปุ่นไปสนใจเรื่องแบตเตอรี่มากเลยผมเท่าที่ดูเนี่ยนะในอินโดนีเซียก็ดีในเวียดนามก็ดีเนี่ยญี่ปุ่นพยายามที่จะมาลงทุนเรื่องแบตเตอรี่ค่อนข้างจะมากเป็นเพราะเหตุใดครับอาจารย์ครับ
คือไอ้
หลายคนสงสัย
โลก decarbon decarbonization ไง
อืม
ถ้าคุณไม่ต้องถ้าคุณต้องการเลิกใช้ไอ้ไอ้ พลังงานจากซากฟอสซิลเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณไม่ใช่ไอ้ไอ้พลังงานจากไฟฟ้าคุณจะใช้อะไรนะครับที่มันสำคัญที่สุด
อืม
ใช่ไหมครับฉะนั้นแบตเตอรี่เนี่ยมันเป็นสำคัญมากเพราะว่าเพราะมันคือตัวแทนที่เอามาใช้ไอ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 ้พลังงานสันดาปภายในไงนะครับของเดิมใช่ไหมครับอ่าที่เป็นมาจากซากซากฟอสซิลเนี่ยนะฮะนะครับฉะนั้นแบตเตอรี่ของคุณก็ต้องยิ่งใหญ่ละชาร์จได้เร็วเก็บไฟได้เยอะนะครับแล้วก็มีความทนทานมีความปลอดภัยสูงนะครับอ่าแล้วประหยัดพลังงานด้วยต่างๆด้วยใช่ไหมครับ แล้วนี่เองเนี่ยมันก็เลยทำให้ไอ้รถยนต์บินได้เนี่ยก็กลายเป็นความสนใจและมันเป็นความสนใจแล้วก็แล้วก็มีพัฒนาการที่รวดเร็วมากเพราะอะไรครับ เพราะว่ามันเป็นแหล่งที่บรรดาสตาร์ทอัพเนี่ยมาให้ความสนใจอย่างมากเลยไงครับนะตัวอย่างเช่นขณะนี้บริษัทของสหรัฐอเมริกาที่โด่งดังมากในการทำให้รถยนต์รถยนต์บินได้ที่เป็นสตาร์ทอัพนะฮะก็คือโจ Joby Aviation นะอ่าอ่านี่คือบริษัทของของสหรัฐอเมริกาของอังกฤษก็คือ ก็คือ Vertical บริษัท Vertical Aerospace นะอ่าที่มีความสามารถอ่าแล้วก็ค้นคว้าวิจัยทางด้านรถรถยนต์บินได้เนี่ยอย่างมากเลยนะของญี่ปุ่นก็มีเลยครับของญี่ปุ่นที่โด่งดังมากก็คือนะครับ ก็คือ Sky Drive นะอ่าอ่าอ่า Sky Drive Drive คือขับขับขับเคลื่อนนะฮะการการขับเคลื่อนฟ้านั่นแหละนะครับโดยผู้ที่ให้เงินทุนใหญ่แก่สตาร์ทอัพสตาร์ทอัพรายนี้นะฮะก็คือเอ่อก็คือบริษัทข้ามชาติยักษ์ใหญ่บริษัทการค้าต่างประเทศยักษ์ใหญ่หรือว่าโซโกโชชายักษ์ใหญ่ก็คืออิโตชูนะที่มาลงทุนให้แก่ SkyDrive เนี่ยเป็นอย่างมากนะ ของจีนเนี่ยมีไม่รู้ต้องกี่บริษัทต่อต่อกี่บริษัทแล้วก็ ออกมา ทำเยอะแยะมากมายนะครับ ตั้งแต่ใครครับ ตั้งแต่บริษัทที่มีชื่อว่านะเสี่ยวเผิงนะนะเสี่ยวเผิงนี่ก็เป็นสตาร์ทอัพเอ่อเอ่อของจีนนะที่ที่เป็นที่รู้จักนะนะครับมีกีลี่อ่ากีลี่ก็ไปนะไปร่วมลงทุนนะครับเอ่อ holding เอ่อตั้งบริษัทขึ้นมานะชื่อแอโรฟูเกียนะครับอ่าเพื่อทำรถยนต์บินได้นะและแม้แต่เทนเซ็นก็ไปร่วมลงทุนในบริษัทของเยอรมนีลีเลียมนะฮะอ่าที่เข้ามาลงทุนในในกำลังจะเข้ามาลงทุนในจีนอย่างจริงจังนะนะครับแล้วก็อีกหลายๆบริษัทนะครับรวมตลอดถึงอีหังนะฮะอีหังนี่ก็บริษัทการบินยักษ์ใหญ่ครับที่เป็นรู้จักมากของจีนแหละนะที่เริ่มพัฒนาไอ้ รถรถยนต์บินได้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะฮะนะครับที่พัฒนามาร่วมสิบปีแล้วนะครับครับฉะนั้นนี่คือตัวอย่างนะครับว่าของบริษัทต่างๆที่กำลังทุ่มเทให้แก่การพัฒนาเรื่องรถยนต์บินได้อย่างอย่างมากนะครับนะครับเอ่อ ฉะนั้นถ้าโดยสรุปเนี่ยถามว่าจีนเนี่ยได้เปรียบอะไรบ้างในเรื่องของรถยนต์บินได้เนี่ยก็มีอยู่อย่างน้อย สี่ห้า factor ด้วยกันนะประการแรกคือเลยครับ ต่อยอดจากโดรนต่อยอดจากแบตเตอรี่ต่อยอดจาก เอ ไอ นะครับแล้วก็อะไรครับมี demand ที่ strong ภายในประเทศนะแล้วก็อะไรครับมี อัตราเร่งของการเกิดของเมืองใหญ่ๆเมืองใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายและเมื่อมันเกิดเมืองใหม่ๆคุณวางแผนได้ไงว่าที่ไหนคุณจะให้คอปเตอร์จอดจอดที่ที่ไหนคุณจะให้รถบิน รถยนต์บินได้มันจอดใช่ไหมฮะเพราะรถยนต์บินได้มันก็คงเป็นรถรถรถยนต์ไล่คุณกลับละนะครับนี่นี่คือกรณีของความได้เปรียบของจีนว่าทำไมจีนเขาจึงให้ความสนใจเรื่องนี้อย่างมากมายอย่างนี้อยู่ในขณะนี้ครับ
ครับ ครับหมดเวลาพอดี ครบถ้วนกระบวนความที่อาจารย์ให้ข้อมูลกับเรานะครับวันนี้รายการเจาะตลาดมังกรหมดเวลาพอดีครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ